สวัสดีครับผมโดมเนโกะครับผม
สวัสดีค่ะ เอมมี่สุนันทาเดวาค่ะ
ท่านก็อยู่ในรายการ
เนี่ยเกม
วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่
Playpark FanFest 2013 by Gigabyte นะฮะ
ใช่
ถ้าสมมุติเรามาเดินเที่ยวชิวๆเนี่ยคงธรรมดาไปฮะวันนี้
โอ้ยธรรมดาไปเราสองคนต้องมีอะไรทำแน่นอนอ่ะ
ทางทีมงานเขาบอกว่าวันนี้เรามีอะไรนะฮะ
เราจะมี mission ให้ทำกัน
ใช่ ของผมทำอะไรบ้างของผมนะฮะ เขาบอกว่าแทงอย่าให้เสียโหนี่แทงเก่งคนนี้ แล้วก็ป้อนกล้วยพิตตี้อ๋อพี่ป้อนกล้วยพิตตี้ด้วย
ชอบเลยชอบเลยดิ
สบาย
ชอบ
Okay.
เลย
ใช่ไหม
อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าใครถึงหน้าเวทีกลางก่อนชนะของพี่บอกไปอย่างนี้แล้วของเรามีอะไรบ้างของเราอ่ะ
ของเอมมี่นะคะเป็นภารกิจแรก
ฮะ
เต้นอย่างฮาโอ๊ยถนัดอยู่แล้วเต้นได้
เต้นอย่างฮา เต้นไงแน่นอกแน่นอก
สบายสบายได้หมดได้หมดภารกิจที่สองนะคะหนึ่งน้ำหับ caster
หนึ่งน้ำขัด caster นะครับ
ชื่อแปลกมากเริ่มกลัวแล้ว
เป็นไงไม่รู้คืออะไรอันที่สามเหมือนพี่เลย
เหมือนกันใครไปเวทีกลางก่อนคนนั้นชนะ
ชนะ นี่คือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้กันอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าแทงอย่าให้เสียของผมอะ มานี่เลย FCA Manager ไปแทงฟุตบอลก่อนเลย
เฮ้ยอ้อมไกลอ่ะ
นี่ออดิชั่น ภารกิจของแต่ละคนต้องเริ่มแล้วนะครับของพี่ไป FCA Manager ของหนูไปไหนนะ
ไปออดิชั่นค่ะ
ไปแล้วนะเริ่มแล้ว ตรงนี้เลยครับเขาเรียกว่า Playpark Grand Sale นะฮะสุดยอดมากๆครับผมไม่เคยเห็นเด็กไทยตื่นเช้าขนาดนี้มาก่อนตื่นเช้ามากมารอต่อแถวยาวต่อแถวยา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 วไม่เชื่อดูเลยยาวดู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 โอ้โห เข้าแถวมันจะไม่มาเร็วขนาดนี้เลยโอ้โหต่อไปนะฮะข้างๆนี้เลยครับ เขาบอกว่า เป็นบูธที่สุดยอดนะครับเกมนี้คนเล่นเกมทุกคนต้องเคยได้ยินต้องเคยรู้จักต้องเคยเล่น มันคือเกมล็อกนาแลกแลกนาล็อกโอ้โห สุดยอดครับเรานี่เป็นบูธใหม่ของบริษัทเอเชียซอฟเลยนะฮะตอนนี้นะฮะที่บูธนี่คือบูธ DC นะครับปกติผมมาหลายปีแล้วยังไม่เคยเห็นมาก่อนครับบูธนี้โดนใจผมมากครับเป็นบูธเกี่ยวกับเกมซูเปอร์ฮีโร่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเป็นยังไงโอ้โห คือขนมาทั้ง DC ครับซูเปอร์แมนกรีนแลนเทิร์นออกแบทแมนอีกตัวหนึ่งฮะเจ๋งฮะ
ตอนนี้นะคะเอมี่ก็เข้ามาในงานแล้วเพื่อที่จะไปทำภารกิจนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธของกิกะไบนั่นเองค่ะ
นี่คือสิ่งที่สุดยอดพิเศษของงานนี้นะฮะชื่อว่าบูธ Strive นะครับผมเป็นงานนี้นะครับเป็นงานพิเศษตรงที่ว่าคนที่มางานนี้เท่านั้นนะฮะถึงจะรู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงเล่นยังไงเป็นเกมแนวไหนตามมาดีกว่าครับเราลองมาดูด้านหน้านะครับ มันก็เป็นเกมคล้ายๆเหมือน .A นะเหมือนกันนะสัมภาษณ์ได้ไหมสัมภาษณ์ได้ไหมคนนี้ครับสนิทดีแล้วใช่พี่กุ๊กครับพี่กุ๊ก
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยแกรู้จักได้ไงวะ
พี่ครับ เกมนี้ช่วยบอกหน่อยว่ามันเป็นเกมประมาณไหน
มันเป็นเกม MOBA ตัวใหม่ค่ะจากค่าย S2 Game หรือว่าเป็นผู้พัฒนาเกมฮอนั่นเอง เกมใหม่ของเขาเลย
เกมใหม่เลยชื่อเกมว่า
Stripe
Stripe มันพิเศษกว่า .A หรือ HoN ยังไงบ้างอะพี่ที่พี่รู้อะ
ของใหม่มันก็ต้องดีกว่าของเก่านะ
แล้วตอนนี้คนเล่น ตอนนี้ที่เมืองไทยยังไม่เปิดมันเปิดเมื่อไหร่ครับ
เปิดเดือนหน้าค่ะ
เปิดเดือนหน้า ติดตามด้วยนะครับเกม Stripe เกมนี้เฟี้ยวแน่นอนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ FCM นะครับ อันนี้คือภารกิจแรกของผมนะฮะ เขาบอกว่าภารกิจเนี้ยครับ ภารกิจคือแทงให้เสียวนะฮะ คือผมเนี่ยต้องทำไงก็ได้อะ มาแทงบอลที่เนี่ย ต้องถูกอะเข้าเป้าทุกเม็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามพี่ๆแถวนี้ดูนะฮะว่า มันเล่นยังไง กติกาเป็นยังไงครับ ผมตามผมมา พี่ครับ รบกวนนิดนึงฮะ FCM นะครับ กติกาเวลาเล่นนะครับเขาเล่นยังไงกันบ้างครับผม
อ๋อเราในบูธนะครับเราเปิดให้ทายผลครับทายผลบอลซึ่งแบ่งเป็นทีม A ทีม B นะครับเราจะจัดสรรนักเตะชื่อดังในแต่ละลีกนะครับมารวมทีมกันแล้วก็เตะแข่งกันซึ่งเราเปิดให้ผู้เล่นเนี่ยทายผลนะครับโดยใช้คูปองนี่นะครับคูปองอันนี้
ครับ
ฉีกเป็น2ส่วนเก็บอันนึงไว้ที่ตัวเอง
ครับ ครับ
อันนึงหย่อนเข้าไปนะครับ
โอ้โหครับ
พอทายถูกปุ๊บ
ครับ
ประกาศจับรายชื่อประกาศรับรางวัลนะครับ
อ๋อ
ง่ายๆแค่หย่อนก็ได้แล้วครับ
เจ๋งครับ โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวผมมีตั๋ว ทีมงานตั๋วอยู่ไหนตั๋ว โอเค นี่ตั๋วของผมนะฮะ แต่ผมว่าแทง ผมได้เลข 86 นะครับ เขาบอกให้ฉีกตั๋วออกเป็นครึ่งครึ่งนะฮะ เก็บไว้ที่ผมใบหนึ่ง แล้วก็หย่อนตู้ไปใบหนึ่ง มันจะมี A กับ B แล้วก็เสมอนะครับ ของผมขอเลือก B แล้วกัน
นะครับก็ไม่รู้ว่าถ้าโดนเจาะทั้งปีกแล้วนี่จะรอดหรือเปล่า
ตอนนี้ครับทีม A นะครับเป็นทีม legend ครับ ทีม legend เนี่ยจะเป็นรวมนักเตะเมื่อสมัยก่อนหมดเลยครับ พวกเปเล่พวกกับโหดๆเลยครับ ส่วนทีม B ที่ผมแทงไปนะฮะที่เลือกไปก็เป็นทีม All Star ของปัจจุบันนะครับ มีโซเลส มีเมสซี่ มีโรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยครับ มีฟานเพอร์ซี่ครับ ลองดูครับว่าใครเจ๋งกว่ากันครับ ไปดิ ไปดิ ลงไปส่งไปส่งไป ไปยิงโอ้ยไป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 ยิงโอ้ยกองหลังฝั่งนี้เหนียวมาก เขาบอกว่าเหลือเวลาอีก1 นาทีเศษเท่านั้นนะฮะ เราจะได้รู้ผลนะฮะ ทีมผมแม่งยังตามช้าอยู่เลยตามอยู่เลย ทีมเขาบุกเอาบุกเอาบุกเอา ทีมผมนี่โอ้โห โอ้ยเสมอแล้วเสมอแล้ว2 เท่าแล้วโอ้ย โอ้โหหมดเวลาครับเสมอไป 2-2 เชียร์ทีม B ไปครับ ลงผลไว้ที่เสมอครับ โอ้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณพิธีกรกันหน่อยนะฮะว่าวันนี้เขามาทำอะไร เขาจะพามันขนาดไหนและเขาเป็นใครนะครับ ตามผมมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโดมปะการัง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมาสัมภาษณ์นะครับ พิธีกรนะครับ ที่ภาคฟุตบอลเมื่อกี้นะครับ ภาคมันมากครับ รู้เรื่องฟุตบอลสุดๆครับ เราเขามาถามกันครับว่าเขาหลงไหลและชอบอะไรในเกมนี้ครับผม
ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยถ้าได้ลองเล่นแล้วเนี่ยจะรู้ได้ว่ามันเป็นเกมผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดเลย ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆที่มีมานะครับ ก็อยากให้ไปลองกันดูก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าที่ผมพูดเนี่ยจริงหรือเปล่า ในเกมเนี่ยจะมีระบบต่างๆ มากมาย เพื่อรองรับให้เราเนี่ยมีการจัดทีมได้แข่งกันทั้งวันเลยรวมไปถึงที่สำคัญคือเราได้แข่งกับเพื่อนด้วย ผมจัดทีมนะครับ คุณจัดทีมมาเจอกันมาไฟกันแล้วเราจะรู้ว่า เหมือนกับเราได้ทับถมถากถางกันเหยียดหยามซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยครับเราจะได้รู้ถึงความมันของเกมฟุตบอลนะครับ ว่าเป็นยังไงด้วย
ผมชอบที่จะสร้างทีมในฝันของผมเองมากกว่านะฮะ เวลาเขายิงได้นะฮะ จะไม่เหมือนเกมทั่วๆไปครับ จะตัด cutscene ไปที่แบบท่าดีใจอะมีท่ากังนงกังนำอะไรท่าแปลกๆอะไรเงี้ย มันแปลกตาดีครับไม่เคยเห็นนะฮะ
ที่คุณปินนี่บอกอะมันในเกมเนี่ยจะมีระบบ 3D ด้วย เราจะได้เห็นว่านักเตะเนี่ยเตะกันจริง ๆ เป็นยังไงแผนที่เราวางกันไว้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงนะครับ
โอเคครับ คือตอนนี้ฮะเราก็ได้รู้ว่าแง่มุมของเกม FCM นะครับ มันมีดีกว่าไงครับ คือปกติที่ผมก็เห็นเกมผู้จัดการฟุตบอลนะฮะ เราจะเห็นเป็นจุดๆที่มันวิ่งไปวิ่งมาครับ แต่ตอนนี้เราเห็นเป็นภาพ 3D เลย นักเตะวิ่งจริงๆ ยิงจริงๆ ดีใจจริงๆ แล้วมันจะรู้ว่ามันขนาดไหน คุณต้องไปรอดูครับ FCM ครับผม จบไปแล้วครับหนึ่งภารกิจของผมนะฮะ ไม่สำเร็จฮะ แต่น้องเอมี่ไม่รู้เป็นยังไงบ้างสำเร็จไหม ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ แต่ของผมนะครับมีภารกิจต่อไปครับ ตามมาครับยังมีต่ออีกฮะ
ตอนนี้นะคะเอมี่ก็อยู่ที่บูธของ Audition แล้วนะคะ เพื่อที่จะมาทำภารกิจแรกนั่นเองก็คือภารกิจเต้นอย่างฮานะคะ ก็ เข้าไปในนี้ก็แน่นอนชื่อภารกิจคือเต้นอย่างฮาก็คงต้องไปเต้น ตามมาดูกันเลยดีกว่า ค่ะอยากจะขอถามนิดนึงว่าในบูธของ Audition เนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
ก็วันนี้นะคะจะมีกิจกรรมเด็ดๆทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกก็เป็นลุ้นรับ rare ทุกชั่วโมงค่ะ แจกไม่ซ้ำทุกวันทุกชั่วโมงนะคะ วันละ 20 item ต่อ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรม Dance Battle นะคะ รับ item เช่นเดียวกันค่ะ เชิญผู้ร่วมสนุกจากเกม Audition นะคะ มาแข่งกิจกรรมเต้นกัน ใครได้เสียงเชียร์เสียงโหวตไปสุดก็รับ item ยกทีมไปเลยค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ เป็นกิจกรรมถ่ายรูปแล้วก็ share and share ค่ะ ก็คือให้ร่วมสนุกในการแต่งกายเหมือนเปรียบเสมือนอยู่ในเกม Audition นะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็สามารถแชร์โพสต์บน Facebook ของตัวเองได้เลยค่ะ
อย่างนี้ต้องไปร่วมสนุกกันแล้วค่ะ ไปเลย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยก อก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นภารกิจแรกกันไปแล้วนะคะ ภารกิจเต้นอย่างฮานั่นเอง จะฮาไม่ฮาก็อย่างที่เห็นในภาพอะนะคะ ต่อไปเราก็จะไปภารกิจที่2แล้ว เดี๋ยวไปเรียนต่อเลยดีกว่า ไปเลย
เอาฮะภารกิจที่2ผมฮะ บอกเลยว่าโคตรฟินฟินมากฮะเขาบอกภารกิจนี้ครับเขาบอกให้ผม ป้อนกล้วยพริตตี้ครับ แหมจะเจ๋งขนาดไหนครับทีมงานบอกให้ป้อน3คนผมขอป้อนทั้งงานก็ไม่ให้โอเคนะครับนี่ฮะ เราเห็นคนแรกครับเอาใกล้ๆเลยจากบูธเมื่อกี้เลยฮะ FCM ฮะขอเลยดีกว่าว่าช่วยรับประทานกล้วยของผมหน่อยครับผมทำภารกิจครับช่วยให้ผมได้คะแนนได้แต้มหน่อยครับขอร้องนะครับผมจะพูดอย่างนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จากบูธ FCM ใช่ไหมครับ
ค่ะ จากบูธ FCM ค่ะ Football Club Manager นะคะ
น่ารักมากๆฮะคือผมมาจากรายการเนี่ยเกมครับคือผมกำลังทำภารกิจอยู่ ใช่เขาบอกว่า อยากให้ผมเนี่ย ป้อนกล้วยพริตตี้ครับเพื่อเก็บแต้มเก็บคะแนนในวันนี้ครับ รบกวนนะครับ น้องคนนี้ชื่ออะไรนะฮะ
ลูกหญิงค่ะ
อะไรนะฮะ
ลูกหญิงอะลูกผู้หญิงอะค่ะ
ลูกหญิงชื่อน้องลูกหญิงนะครับ น้องลูกหญิงช่วยรับประทานกล้วยจากผมคำหนึ่งได้ไหมครับวันนี้
แล้วมีอะไรตอบแทนคะ
สิ่งที่ตอบแทนก็คือกล้วยนั่นแหละครับ <laughs> โอเคครับเอาละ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  โอ้โห สุดยอดมากครับภารกิจขนมอันแรกสำเร็จครับ โอเคครับตอนนี้ผมมองจ้องจ้องมองมองอยู่ครับเจอบูใกล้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 นี้เลยเอาตามมาเลย สวัสดีครับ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  จากบูธอะไรครับ
DC ค่ะ
DC นะครับเกม DC นะครับมามากๆครับผมชอบเกมนี้ลายเส้นของการ์ตูนนี้เฟี้ยวสุดๆฮะ วันนี้ครับผมมาจากรายการเนี่ยเกมครับเขาอยากให้ผมทำภารกิจเก็บแต้มครับป้อนกล้วยสาวๆพริตตี้ที่งานนี้หน่อยนะครับผมขอรบกวนช่วยรับประทานกล้วยจากผมหน่อยนะครับคำหนึ่งเจโซ ลองมาจับภาพดูแบบ close up นะฮะว่า มันจะเซ็กซี่น่ารักขนาดไหน ละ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  รับประทานกล้วยจากผมคำหนึ่งนะครับ ไอ้ชา สองคนเรียบร้อยแล้วว้าว ก็อยู่ด้วยกันตรงนี้3คนแล้วนะครับแถมครับผมแถมครับอีกคนละคำคนละคำ อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ เอ้ยคนนี้คำใหญ่คำเมื่อกี้ครับสุดยอดฮะ อาชู โอเคครับ น้องพริตตี้จากกลุ่ม DC นะครับน่ารักมากๆครับขอบคุณครับ น้องคนนี้ฮะผมเลงมาแต่ไกลเลยออร่ามากฮะมีปีกอย่างกับนางฟ้าครับ ตามผมมาดีกว่าครับผมจะมาขอเขาน้องป้อนกล้วยครับ สวัสดีครับมาจากรายการได้เกมนะครับตอนนี้อยู่บูธอะไรครับผม
ออดิชั่นค่ะ
ออดิชั่นโหพริตตี้ออดิชั่นน่ารักมากๆฮะโอ้โหคือวันนี้ครับผมภารกิจของผมนะครับคือเขาอยากให้ผมนะครับเดินป้อนกล้วยครับพริตตี้ทั้งงานเลยวันนี้รบกวนกัดกล้วยของผมสักคำหนึ่งนะครับไอ้ยา ไอ้ยาใช่ใช่ กินหมดแล้วครับ คนนี้ฮะ โอ้ น่ารักมากๆครับภารกิจของผมครับที่สองสำเร็จครับ ไอ้ยา เป็นพริตตี้คนที่กัดกล้วยคำใหญ่สุดเลยสุดยอดครับผม น้องเขาขอให้หมดเลยสุดยอดครับต่อไปนะครับภารกิจสุดท้ายนะครับถ้าสมมุติภารกิจนี้นะฮะผมสามารถไปถึงก่อนหน้าน้องเอมมี่ได้นะฮะคือผมชนะเลย ครับ
เฮ้ยนี่ระหว่างทางก็มีโซนทดลองเล่นเกมด้วยนะคะ อ๋อแล้วเวทีใหญ่ๆนี่ก็คือโซนการแข่งขันนะคะ ก็จะมีการแข่งขันเกมตรงนี้เวทีใหญ่มากเลย เราถึงบูธ DC แล้วนะคะ ที่เราจะทำภารกิจที่2นั่นเอง อะสวัสดีค่ะ เอ้าเดินมาทำอะไรเนี่ย เอาเสร็จสิ้นภารกิจบนเวทีแล้ว อ๋อโดดงานมานะคะ ดูได้นะคะคนโดดงาน <laughs> เดี๋ยวจะไปทำภารกิจต่อที่บูธนี้ มาให้กำลังใจด้วย ตามมา เข้าสู่ mission ที่2นะคะ mission ที่2นี้นะคะแอมมี่ก็ต้องเอาน้ำเนี่ยดื่มเข้าไปในปากจนเต็มเลยแล้วอมไว้ แล้วก็ต้องไปหา caster มาทำยังไงก็ได้นะคะ ให้น้ำพุ่งออกมาจากปาก ไปหากันเลยค่ะ เจอแล้ว สวัสดีค่ะ เป็น caster ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็มาเจอ caster กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาทำภารกิจ แล้วก็ ต้องอมน้ำเนี่ย ไว้ในปากแล้ว caster จะต้องทำให้ หนูเนี่ย พ่นน้ำออกมาให้ได้ทำยังไงก็ได้ภายใน3 นาที ค่ะ โอเค เริ่มเลยแล้วกัน
เอาดุล เอ้ย ได้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ รู้อะไร มาด้วยก่อน อะไรวะ เร็วเดียวเลย
ตลกตลกมากตลกจริงค่ะค่ะจริงขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ๊ยแพ้แล้วพลาด mission ที่2ไปแล้วอ่ะแต่ยังไง mission ที่3ก็ต้องไปให้ทันให้ได้ต้องไปให้ถึงกลางเวทีก่อนพี่โดนะคะไปละ
ผมมาถึงเวทีนี้ก่อนนะครับผม เวทีนี้ฮะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีน้องฮอร์โมนนะฮะขึ้นมาเวทีกันผมมาถึงก่อนน้องเอมี่ครับวันนี้น้องเอมี่โดนลงโทษแน่นอนนะ ว้ายทำอะไรมา
มาไม่ทันแล้วเนี่ย ก็พี่ขายาวกว่าพี่ก็มาถึงก่อนดิ
ทำอะไรมา ว้ายแล้ววันนี้ทำอะไรมาช้า
โอ้อะไรเนี่ยก็มัวเล่นเกมอ่ะ
นี่พี่ป้อนกล้วยพริตตี้มา เป็นเงินสด
โอ้ยอย่างเงี้ยดิถึงได้เร็วอ่ะโอ้เรื่องผู้หญิงนี่เร็วตลอดเลยอะไรไม่รู้
โอเค วันนี้ครับน้องเอมี่นะครับ
อ่ะ
มาช้าแพ้กับผมนะครับ
แล้วยังไง
ต้องโดนลงโทษครับ
โอ้ย
บทลงโทษจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปตามดูกันครับ
โอ้ย ค่ะ
พร้อมยัง
ตอนนี้เราก็จะ ปิดรายการกันแล้วนะคะ
บ้า
เอ้า
พร้อมยัง
พร้อมอะไรอ่ะ
บทลงโทษไง
อะไรบอกหลวงพ่ออะไร
ก็ที่เราตกลงกันไว้ไงใครมาช้า
เออ
มาถึงหน้าเวทีกลางช้ากว่าโดนแน่นอนวันนี้บทลงโทษของผมครับ
เออ อะไรคะ
ตกลงกับทีมงานว่าจะให้น้องเขากิน
ว่า
ป๊อกกี้ครับ
โอ๊ย ป๊อกกี้กินโอ๊ยได้สบายมากกินแค่นี้มาเลย
ได้เปล่า สบาย สบาย บอกกล้องว่าสบายนะ
มาเลย
มาเลยมาโอเคป๊อกกี้ครับ
สบายมาก เอ้า เฮ้ย
ให้น้องเอมี่ครับกินป๊อกกี้ครับขนาด
หมดนี่เลยเหรอ
ครับเนี่ยประมาณเหมือนเซมซีที่วัดเลย
กินไงเนี่ย
กินหมดเลยคำเดียว
นี่ต้องกินใช่ไหม
มา
ไม่ได้อ่ะขอครึ่งนึงดิ
เอาหมดเลยทีเดียว
หมดเลยเหรอ
คนไม่เยอะหรอกตรงเนี้ยคนไม่เยอะหรอก
โอ้ยฟันดำแน่เลยอ่ะ
กินไป กัดโชว์แล้วยิงฟันให้กล้องดูด้วยนะ ยิงฟันให้กล้องดูด้วยนะ มาเอาอีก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 เอาให้หมดเอาให้หมด อ้ำเลยอ้ำเลยอย่าช้าเลยอย่าช้า กินให้หมดเลย
เฮ้ยอร่อยอ่ะกำลังหิวพอดีเลย
นะโทษฐานมาช้านะฮะ อร่อยไหม
อร่อย
มีพลังแล้วครับตอนนี้มีพลังแล้วตอนบ่ายเราบู๊แน่ครับ
ไปเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูการแข่งขันนะครับของคนที่เขามาแข่งขันในวันนี้นะว่าเจ๋งขนาดไหน
ค่ะ ไปแล้ว
ติดตามเทปต่อไปครับผม